ข่าวนี้ก็เช่นกันคุณผู้ชมค่ะด้วยสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้หลายๆคนเนี่ยพยายามหางานหลากหลายประเภทที่ไม่ซ้ำกับคนอื่น ล่าสุดมีเพจหนึ่งค่ะเขาเปิดขึ้นมาเพื่อรับจ้างจองโต๊ะชื่อเพจบอกชัดเจนว่าป้าจองโต๊ะหลายๆคนสงสัยว่าเพจนี้คือเพจอะไรและเรื่องราวมันเป็นอย่างไรก็คือว่ามีคุณป้ากลุ่มหนึ่งค่ะเขาเปิดเพจขึ้นมาสำหรับการรับจองโต๊ะในสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆสถานที่โดยเฉพาะสถานที่บันเทิง
อืม
การไปเที่ยวเนี่ยปกติเวลาไปจองโต๊ะกันเราก็จะไปกันประมาณผับเปิด2 ทุ่ม 3 ทุ่มไปนั่งจองโต๊ะกัน แต่บางสถานที่ค่ะพื้นที่เต็มไปแย่งกันไปทีหลังนะไม่มีโต๊ะนั่งเข้าผับไม่ได้คุณป้าเหล่านี้ค่ะก็เลยมีหน้าที่ในการรับจ้างจองโต๊ะรับจ็อบพิเศษหารายได้พิเศษมีการเปิดเพจขึ้นมาชื่อเพจว่าป้าจองโต๊ะเนี่ยนะคะสำหรับการจองโต๊ะที่ร้านท่าช้างเชียงใหม่ ข้าวสารถนนข้าวสารแหละเพราะว่าเขามีกลุ่มเครือข่ายสำหรับคุณป้าเนี่ยในการจองโต๊ะลูกค้าโทรบอกหรือว่าแจ้งบอกว่าป้าไปร้านนี้หน่อยผมจะไปเที่ยวในคืนนี้เขาก็จะจองโต๊ะให้วันธรรมดาหรือวันศุกร์เสาร์อาทิตย์สนนราคาค่าบริการแตกต่างกันออกไปค่ะแต่ถ้าหากจอง2โต๊ะเนี่ยนะคุณป้าเนี่ยจะต้องมาตั้งแต่ทุ่มครึ่ง
โอ้โห
เพราะเป็นกฎของร้านนั่นเองค่ะลูกค้าจะต้องเสียอะไรบ้างโอนค่ามัดจำให้คุณป้าก่อนเลยครึ่งหนึ่งนะหลังจากนั้นคุณป้าก็ไปดำเนินการยืนนั่งจองโต๊ะไว้ให้ถึงร้านปุ๊บแม่ค้าเนี่ยนะก็จะแจ้งเรื่องของการเปิดเหล้าเปิดมิกเซอร์ต่างๆรวมไปถึงค่ะลูกค้ามาถึงโต๊ะแล้วก็ชำระเงินกันตามปกติคุณป้าก็เดินออกนอกพื้นที่แล้วก็กลับไป
อืม อ่า
นี่คือหน้าที่ของคุณป้าจะเป็นแบบนี้วนลูปอยู่แบบนี้สำหรับกลุ่มลูกค้าที่ไม่อยากไปจองโต๊ะเร็วนั่นเองค่ะและต้องบอกแบบนี้เลยนะว่าหลังจากเปิดเพจไปแล้วมีคนใช้บริการเยอะมากๆมีคนให้ความสนใจคุณป้าเยอะมากๆเช่นกันเพราะอย่างน้อย
อืม
คือการหารายได้ให้กับคุณป้าและกลุ่มเครือข่ายของคุณป้าด้วย
คือเป็นการหารายได้มาช่วยเป็นคนในชุมชนนั่นแหละนะครับเพราะว่าคุณป้าเนี่ยอยู่ใกล้ร้านตรงนี้อยู่แล้วคือไม่ดราม่านะเรื่องนี้เพราะว่าหลายคนอาจจะมองว่าเอ๊ะมันเป็นการใช้คนให้ถูกที่ถูกทางหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ไม่ได้บังคับไม่ได้เกณฑ์มาป้าทุกคนเนี่ยเข้ามาด้วยความยินดีสมัครใจมาและที่สำคัญเนี่ยรายได้ไม่น้อยนะ500ถ้าเกิดเป็นวันหยุดก็จะแพงกว่านั้นค่าจองเนี่ยบางทีแพงกว่าค่าเปิดเหล้าด้วยซ้ำ
ค่ะ
ซึ่ง งานก็ไม่ได้เอาจริงงานก็ไม่ได้หนัก
ยืนจอง
ก็ยืนจองแล้วก็อย่างที่บอกบ้านก็อยู่ตรงนั้นแหละแล้วก็นอกเหนือจากคือพอหมดเวลาทำงานมองว่าเป็นการทำงานนะพอหมดเวลาทำงานปุ๊บคุณป้าตอนเช้าหรือตอนกลางวันทำอะไรก็ทำก็ใช้ชีวิตตามปกติเลี้ยงหลานบ้างทำงานบ้างหรือว่าค้าขายทำโน่นนั่นนี่ตามที่ตัวเองถนัดอันเนี้ยเป็นการรับจ็อบเสริม
อืมใช่
สร้างรายได้ดีจะตาย
และสิ่งที่สำคัญมากๆ คุณป้าเนี่ยอายุเกิน 20 ปี สามารถเข้าผับได้ เข้าสถานที่บันเทิงได้ และลูกค้าที่จะมาใช้บริการเนี่ยต้องมีการยืนยันนะ เรื่องของบัตรประชาชน
ครับ
ว่าลูกค้าที่มาใช้บริการอายุเกิน 20 ปีหรือไม่ เข้าสถานบันเทิงได้หรือไม่
อืม
อันนี้คือกลุ่มของคุณป้าจองโต๊ะ แต่เขามีอีกหลายกลุ่มเลย เป็นคุณป้าเช่นกัน รับจ้างจองคิวซื้อขนม
เออเคยเห็นอยู่
มีการต่อแถวตอนแรกก็ตกใจมากว่าทำไมขนมนี้เป็นกลุ่มผู้สูงวัยหรืออย่างไร
ขนมปังขนมปังนะ
ขนมปังต่างๆ ถ้าดังมาเข้าเมืองไทยมาปุ๊บเนี่ยจะมีคนมายืนต่อคิวแบบนี้ นั่นก็คือเป็นคุณป้าแก๊งแบบเนี้ยรับจ็อบถ้าเขาเห็นว่าอันไหนคือช่องทางการหาเงินของเขาได้
ครับ
เขาก็เลือกที่จะทำโดยที่ไม่อายสายตาคนด้วยนะ
เออ
เพราะว่าเขาถือว่าเป็นอาชีพสุจริต
ใช่ไม่เสียหายอะไรไม่เสียหายอะไรเพราะว่าอันเนี้ยคือเป็นการแลกกับเอาเวลาไปแลกคุณป้าเนี่ยเอาตัวไปอยู่ตรงนั้นเพราะบางคนเนี่ยไม่มีเวลาอยากได้โต๊ะคืนวันศุกร์คืนวันเสาร์แต่ก็ไม่อยากมาเร็วหรือบางทีก็มาไม่ทันเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาทางลัดเลยง่ายๆเลยก็คือว่ายอมจ่ายเงินเพื่อให้คุณป้าแล้วคุณป้าเนี่ยเขาจะแบ่งอย่างนี้คือในเพจเนี้ยก็จะมีแอดมินก็จะคอยกระจายงานให้คุณป้ากลุ่มนั้นกลุ่มนี้ตามสถานที่จังหวัดนั้นจังหวัดนี้แบ่งกันแบบไม่เอาเปรียบนะ
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ อ่า
ป้าเนี่ยได้80
โอ
แอดมินเนี่ยได้20
้ สมมติว่าลูกค้าจ่ายเงิน100 บาทค่าจองคุณป้าได้80 บาท
จ้ะ ถูกต้อง
คนที่เปิดเพจได้20 บาท
ถูกต้อง
อ๋อก็ถือว่าวินวิน
เอ อไม่ก็คือไม่เอาเปรียบอ่ะ
และในกรณีตอนนั้นเนี่ยยืนจองอยู่ลูกค้าก็ยังไม่มาคุณป้าหิวน้ำคุณป้าอยากสั่งน้ำอันนี้ใครจ่ายคะ
ก็ได้ตรงนั้นแหละ
อ๋อก็ได้ตรงนั้น
เออเปิดตรงนั้นเลยเปิดขวดตรงนั้นเลย
อ๋อลูก ในกรณีเดียวกันลูกค้าเบี้ยวไม่มาและจะทำยังไง
เอาโต๊ะอื่น
มิกเซอร์มาแล้ว
คนอื่นเขารออยู่เพราะว่าบางที่เนี่ยโต๊ะมันหายาก
อ่า อ๋อ
พอลูกค้าเบี้ยแต่ลูกค้าโอนเงินมาแล้วไงอย่างน้อยก็ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่ง
อันนี้ไม่มาใช่ไหมถึงเวลาแล้วคุณไม่มามาเลยอีกกลุ่มหนึ่งมาได้เลย
อ่ะ ดนตรีขึ้นแล้วคุณป้าจะยืนนิ่งๆได้อย่างไร
เพราะฉะนั้นแล้วคุณป้าจะไม่กลับบ้าน
ถูกต้อง
ก็จะอยู่ตรงนั้นแหละก็จะสิงอยู่ตรงนั้นเลยก็จะเห็นคุณป้าแบบเลื้อยไปเลื้อยมานะครับอันนี้เราถือว่าเป็นการหาเงิน
อืม
ในช่องทางที่ไม่ผิด
ใช
อันนี้เราสนับสนุนได้นะครับ
่